สวัสดีครับ มาจัดตรงนี้ให้สักหนึ่งคลิป ส่งประมาณแปดสิบนะ อ่าดูว่าเบาดับดีเซลจะขึ้นเกียร์อะไรนะครับ มา โอ้ยเกือบเก้าสิบแล้วว่ะ รถหลังไม่มีนะครับ อัดกันมาเลยเต็มที่เก้าสิบ โอ้โห อย่ายกนะครับอย่ายก เจ็ด หก ห้า สาม เกียร์สี่ไปไหนเนาะทีนี้โอ้ย ลืมจนได้ ลืมเกียร์สี่ได้ไง <laughs> ฝากไว้นะครับเป็นสีสันเด้อดูแบบขำๆมาหานะครับ ดูเบาดับดีเซลแล้วผ่อนคลายครับฮาฮากันไปอย่าไปเครียด ขอบคุณที่รักกัน เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ